สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ MU NINE Channel นะครับผม โอ้ โหหนาวมากครับ FC โอ้โหอากาศที่นาลุงพลนะครับ อากาศที่นาลุงพลตอนนี้ 17 องศานะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ตอน 6 โมงนะครับ 15 องศานะครับ 15 องศา โอ้โหอย่างหนาวนะครับ อากาศเย็นมากนะครับ ตอนนี้มือเท้าเย็นเลยนะ มือเท้าเย็นมากนะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับ คลิปแรกของวันนี้นะครับ อากาศก็เย็นแล้วนะครับ หนาวแล้ว ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย สำหรับทีมลุงพลป้าแตนก็น่าจะเดินทางกลับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกๆท่าน เห็นว่ามีหนึ่งทีมเนาะหนึ่งทีมที่กลับมาถึงแล้วก็น่าจะเป็นทีมของพี่แดงแอดเบนนะครับ เห็นว่ามาถึงกกอกตอน 5 ทุ่มนะครับ เมื่อเช้านะครับ อัปเดตล่าสุด ก็เป็นทีมของพี่อนุวัฒน์ ก็ ขอเดินทางออกมาก่อนทีมลุงพลนะครับ เพราะว่าที่จะมาส่ง แม่ออฟกับพ่อนิ่มนะครับ ที่กกอกนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ส่วนทีมลุงพลก็จะเดินทางกลับเป็นคณะสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมรออยู่ที่ทุ่งนานะครับ ผมเดี๋ยวผมรอที่ทุ่งนา ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า ลุงจะมาถึงกี่โมงนะครับ ไม่รู้ว่าลุงจะมาถึงกี่โมงเผื่อตอนนี้อากาศหนาวมาก FC โอ้ เมื่อ 2 วันมานี้นะครับ ยังร้อนอยู่เลยนะครับ เพิ่งมาหนาว 2-3 วันมานี้นะครับ โอ้โหอากาศเปลี่ยนแปลงไวมากนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงไวมากก็เป็นกำลังใจนะครับให้ FC ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ ก็หมั่นออกกำลังกายนะครับ ถ้ามีเวลาว่างนะครับ ก็หมั่นออกกำลังกายเพื่อที่จะอบอุ่นร่างกาย สร้าง แรง ต้านทานโรคนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับร่างกายนะครับ สำหรับเอ็มก็ออกตลอดอยู่แล้วนะครับ ออกตลอดอยู่แล้วที่ค่ายนะครับ จะออกเป็นประจำเกือบทุกวันเลยนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจใดๆนะครับ ก็จะออกทุกวันนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วนะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว จะมีฟุตบอลนะฟุตบอล ฟิตเนส บอล ฟิตเนส แล้วก็กอล์ฟ กอล์ฟก็เพิ่งหัดเล่นนะครับ ก็พอทูๆได้ไถไปกับเจ้านายได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะอัปเดตข่าวเช้านี้ สำหรับดราม่านะครับดราม่าพูดสักหน่อยว่าจะไม่พูดแล้วเอานิดนึงเอานิดนึงก็กำลังเดือดเลยนะครับ ที่ ทางกกอกนะครับ ก็เดือดพอสมควรนะครับ ก็รอดูนะครับ รอดูเอ็มเชื่อว่า หลังจากนี้ก็จะมีอะไรเปิดเผยออกมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะถึงวันที่ 20 นี้นะครับ ก็รอดูนะครับ FC ก็ ห้ามกระพริบตานะครับ มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นช่วงนี้ ก็เป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ทำกระทำอะไรก็ นิ่งๆสบายใจไม่ต้องร้อนตัวนะครับ ไม่ต้องร้อนตัว สำหรับใครที่กระทำก็รับไปคงรู้อยู่แก่ใจนะครับ สำหรับเช้านี้เดี๋ยวพาลงไปดูบรรยากาศ ที่นานะครับบรรยากาศที่นานะครับ FC โอ้หนาวหนาว หนาวเยือกเยือกนะครับ FC หนาวเยือกเยือกถามก่อน FC รับชมอยู่จังหวัดไหน ตอนนี้ แล้วก็ สภาพอากาศกี่องศา เอาต่ำสุดนะครับเอาต่ำสุดไม่ใช่เอาตอนนี้นะครับเอา สภาพอากาศที่ต่ำสุดนะครับกี่องศานะครับที่โคกหนองนาใน15องศานะครับตอน6 โมงเช้าตอนนี้ก็ดีดขึ้นมาละ17ละ17 18องศาละ เอาต่ำสุดนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คอมเมนต์โอเคเดี๋ยวพาลงไปดู บรรยากาศที่ลานปู่ปาริจิตวังปู่ปาริจิตนาคราชนาลุงพลป้าแตนจำปาดงซิตี้นะครับผมแก้ว นี่นะครับเราลงมาแล้วนะครับลงมาแล้ว FC อยู่หน้าลานปู่แล้วนะครับโอ้โห หนาวมากหนาวแห้ง หนาวแรงหนาวมากนะครับนี่บรรยากาศสดๆล่าสุดนะครับนี่แดดออกแล้วนะครับแดดออกแล้ว แดดออกอุณหภูมิก็เริ่มจะสูงขึ้นเนาะหลังจากที่กดต่ำลงไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว จนถึงช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับที่ทุ่งนานะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่รับชมอยู่ที่ จังหวัดไหนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับ ว่า อุณหภูมิต่ำสุดที่ท่านอยู่ กี่องศานะครับอุณหภูมิต่ำที่สุดนะครับมาพูดคุยทักทายกันนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่วังปู่ปาริจิตนะครับตอนนี้ ต่ำสุด15องศานะครับวังปู่ปาริจิตต่ำสุด15องศา อย่างหนาวเลยนะครับตอนนี้18แล้วนะครับก็ยังหนาวอยู่ก็ยังเย็นอยู่ดีหน่อยนะครับที่มีแดดออกมา ก็ ลดลงนิดนึงนะ <laughs> ลดความเย็น ประมาณนี้นะครับผม อัปเดตล่าสุดนะครับที่นาลุงพลนะครับ แก้วไปน้องแก้วเราเดินไปดูฝั่งด้านหน้าหน่อยนะ ฝั่งเดินดูนะเห็นเงาไหมเนี่ยเงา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  โอ้แดดดีนะครับแดดดี แดดแบบนี้กำลังอุ่นเลยนะครับบรรยากาศได้เลยหน้าหนาวเนี่ย feel หน้าหนาว แดดเช้าๆนะมารับแสง UV หน่อย บรรยากาศล่าสุดที่วังปู่ปาริจิตนะครับ วันอาทิตย์นะฮะวันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์สีแดง อากาศเช้าๆนะครับ อากาศดีนะครับอากาศดีมากเลยนาลุงพล ไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้นะครับ แต่ก่อนอยู่กกอกนี่โอ้กกอกเนี่ยยังเย็นเยือกนะครับเย็นเยือก
ขอคำแนะนำหน่อย
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ว่าไงครับ
ขอคำแนะนำหน่อย มี FC ใจดีส่งอุปกรณ์มาให้
ครับผม โอ้ยป้าดาได้อะไรเนาะนี่
มาดูค่ะ
กล่องอะไรเนาะนี่โอ้แดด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 
โอ้ยมันหนาวต้องอาบแดด
ครับผม เปิดเปิดเปิด
เปิดนี่ไง
โอ้โห
จ่าเอ็มทำเป็นไหม
เป็นไอ้นี่ตัวเนี่ย โอ้เอาไว้ก่อนดีกว่า ฝีมือไม่ถึงเดี๋ยวมันไม่สวยจริง
แต่เราทำความสะอาดโลได้ไหม
แล้วแต่ป้าดา
กระดาษทรายขัด
ฝีมือไม่ถึงต้องให้หมูช่างมืออาชีพแล้วเนี่ย
นั่นแหละ
ทำ เอ็มก็ไม่เคยทำเนาะ
อันนี้คือสีเลกเกอร์เนาะ
ต้องอ่านข้างกล่องมัน
แม่ดาก็ไม่เคยทำ
เอาไว้ให้ช่างทำดีกว่า
ไว้รอลุงเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องทำความสะอาดรอเนาะ
ครับ
ไว้รอลุง
แล้วลุงก็มาแล้ว
ค่ะ
ก็ขอบคุณ FC นะครับ
ค่ะ
ที่ส่งมาเนาะ
นี่แม่ดาอ่านไม่ได้เลยว่าคุณอะไรเนี่ย คือเขาอยากให้ เห็นช้างมัน
ร้านส่งมาจากร้านเลยเนี่ย
อ๋อส่งมาจากร้านเลยบ่
ใช่ครับ ร้านอยู่ กรุงเทพ
ค่ะ
ร้านอยู่ที่กรุงเทพนี่ครับโอ้ เซอร์ไพรส์แต่เช้าเลย
เซอร์ไพรส์แต่เช้าเลยนะ
ครับผมครับ
รอลุงเนาะ
เก็บรอดีกว่าเพราะว่าเราไม่มีความชำนาญ
ใช่
แล้วมันจะเสียหาย
ค่ะ
แล้วมันก็จะสิ้นเปลืองสีเปล่าๆ
เพราะว่า FC ตั้งใจมากเนาะ
ครับผม
ตั้งใจจะให้ ลงสีช้างคู่
ครับผม นี่นะครับอ๋อช้างตรงนี้ป่ะ
ค่ะ
อ๋อ นี่นะครับ ช้างคู่ด้านหน้านะ ก็เดี๋ยวรอช่างฝีมือนะครับ <laughs> รอช่างฝีมือ มืออาชีพ นี่ครับบรรยากาศสดๆล่าสุดนะครับ ที่หน้าวังปู่ปาริจิตนะครับ เอาเซอร์ไพรส์แต่เช้านะครับป้าดาเอากล่องมาแกะนะเมื่อกี้สีนะครับ ชุดสีชุดแปรงนะครับ ที่จะมาทาช้างคู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอทีมช่างนะครับ รอทีมช่างมา ไม่นานครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวแน่นอน ไม่ถึงครึ่งวันเสร็จนะครับ ไม่ถึงครึ่งวันเสร็จ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม